ต้องเอานะผมเพื่อนต้องเข้าช็อตนี้นะเพื่อน ผมรับไหวอยู่ผมคนเดียวยังไงก็เก็บหมดเรียบร้อย ลงมายังไงเรียบร้อยโดนไหมโดน แล้วผมเข้าสุดไง ผมเข้าสุดอยู่แล้วแลก carry ไงก็คุ้มนะ เข้าสุดไปดีครับ โอ้ยเพื่อนผมจะตายปะ โอ้ยยังไงเรียบร้อยโอ้โหแล้วผมรอดเฉย แพ้แล้วไม่เกมนี้ไม่นะ ใช้บัตรจับมือแบบฟรีๆยังไงเรียบร้อยโอ้โหลงมาไม่ทันถ้าลงได้ทันนี่ได้เทลนะผมบอกเลย สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมเช่นเคยนะครับในเกม ROV เกมที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมา ก่อนอื่นผมก็ต้องให้ดู rune item และพลังแฝงก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ก็จะเป็นเซต Volkath โรม ยินดีต้อนรับสู่รายการรีวิวก่อนบวกเราจะคัดสรรตัวละครแปลกๆที่ไม่มีคนเล่น และเราก็คิดว่ามันน่าจะเล่นได้จะเป็นยังไงเชิญรับชมเลยผม หรือคนดูอยากให้ทำตัวอะไรก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยผม ยังไง หรือจะเป็นตัวละครที่คนเล่นเยอะแล้วก็มาให้ผมรีวิวได้เลยผม รายการนี้เป็นรายการชิวๆนะยังไงโอ้ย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  เรียบร้อย ผมเป็นเมนม้านะเดี๋ยวก่อนโตโร่ โดนโตโร่กด X skill ใส่นะยังไงต้องโดนแล้วผมไม่มีม้าก็จริงเรียบร้อยไงปาด้วย skill หนึ่งยังไง เรียบร้อย execute ไปทีเรียบร้อยคิวเลนอยู่ไหนวะ คิวเลนน่าจะมาเก็บงานนะผมลองโดนคิวเลนเดอร์ โอ้ยยังไงเดี๋ยวเจอ execute คิวเลนเรียบร้อย double kill ไปดีครับ โอ้โหผมตายช็อตแรกแล้วช็อตนี้ได้ double kill คุ้มจัด คุ้มจริง ผมไม่กลับมาผมยังเหลือเยอะอยู่ ยังเล่นได้ต่อครับผม ตอนนี้เลนกลางเขาเป็นเอเน็ตนะ damage อาจจะไม่เยอะนะช่วงต้นเกม เราชิวๆไปก่อนนะ แต่ทีมเขา carry ก็จะเป็นแวนเนาะซึ่งแวนเนี่ยเป็น carry ที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วเนาะใน season นี้แล้วก็หลายๆ season ด้วยนะครับผม ต้องเอานะผมเพื่อนต้องเข้าช็อตนี้นะเพื่อน ผมรับไหวอยู่ผมคนเดียวยังไงก็เก็บหมดเรียบร้อย ลงมาเรียบร้อยได้1 kill เรียบร้อยเพื่อนตามหน่อยโอ้โหเรียบร้อยผม คนเราน้อยกว่าผม carry ก็เพิ่งจะมาเติมนะ เมื่อกี้ผมไม่น่าเข้าไปเลยวะ ยังไงครับยังไงพระเจ้าตากขึ้นมาไล่ไปที ขึ้นมาเรียบร้อย ยังไง พระเจ้าตาก ลงมาได้อีกหนึ่งคิวยังไงโอ้โหเรียบร้อย คิวเลนมาเก็บงานเหรอคิวเลนยังไง เรียบร้อยยังไง เก่าหลังไปทีโอ้โห หน้าแหกกันไปผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
คนดูทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้หรอกว่าตัวมันเหมาะกับตำแหน่ง roam หรือไม่ ส่วนตัวผมว่ามันเหมาะผมแต่ว่ามันจะไม่ชอบการเจอแบบ roam ที่เป็นอารามนะผม roam ที่เป็นตัวจับนะ
ถอย
แบบบอดัมอย่างเงี้ย เจอมาก็หยิบเล่นไม่ได้นะ ยังไงเรียบร้อยเดี๋ยวมาคุณต้องถ่ายแน่นอนยังไง โอ้โหยังไง เดี๋ยวมานิดเดียว โอ้โห เราไล่เดี๋ยวมาไม่ถึงนะเพื่อนไปไหนหมดอะ โอ้โหเรียบร้อย หลังขาดกันไปผมก็ทำคลิป ROV เรื่อยๆผม ก็จะพยายามทำคลิปให้เต็มที่และดีที่สุดนะ ผมจะเป็นนักแคสเกมมือหนึ่งให้ได้ของประเทศไทยผม ไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่านะ ก็ต้องมาดูกันเลยผม คิวเลนยังไง ยังไง คิวเลนเดี๋ยวเจอกัน ก็จะเป็นการเล่นสอนด้วยคำๆไปด้วยผมช่องผมชิวๆแล้วอุ้ยยังไง เรียบร้อยดีครับอย่างนี้ เพื่อนมาหน่อย ดูดเลือดดูดเลือดยังไงโอ้ยเยอะเกิน เพื่อนเพื่อนรับหน่อยเพื่อนเพื่อนเพื่อนผมโดนคิวเลนเกาหลังไม่ โอ้โห ไปไหนกันหมดหรอเพื่อนปลาไหลผมดันบนแล้วไง เอาเรื่องจัด ทีมบอกทีมตรงข้ามก่อนนะบนจะแตกหมดแล้ว เลนล่างน่าจะได้อยู่นะผม เดี๋ยวต้องซุ่มก่อนนะอ้าวโลงขออยู่นี่เห็นผมปะน่ายังไม่เห็น ยังไงเรียบร้อยโดนไหมโดน แล้วผมเข้าสุดไง ผมเข้าสุดอยู่แล้วแลกแครี่ไงก็คุ้มนะ เข้าสุดไปดีครับ เฮ้ยเพื่อนผมจะตายปะ โอ้ยยังไงเรียบร้อยโอ้โหแล้วผมรอดเฉย เทจัด คิวเลนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวจะมาเกาหลังผมอีก ยังไง อันนี้ก็จะเป็น rank Commander นะผม ใน rank นี้ก็จะตึงๆอยู่นะหน่อยนะบางคนก็คอนมาเล่นด้วยนะผม จะเป็นการกดโซโล่นะครับผม โอ้โหเร็วมะโอ้โหผมมาช้าไปนะ งั้นเจอกันแน่นอน เกมนี้ไม่ต้องออกตากันนะคิวเลนไม่ได้ตึงนะผม จะออกหรือไม่ออกดูด้วยว่าทีมตรงข้ามเล่นตึงหรือเปล่าก็เลยออกไปล้างนะการโตโร่ด้วย เกมนี้มันง่ายมากเลยผม แล้วจะจบไหมเนี่ยเกมนี้ ยังไง ขึ้นมาเลยกัน ยังไง ผมแล้วผมเข้าสุดไง แล้วผมเข้าสุดแล้วผมลงมา เรียบร้อยผมไอคิว โอ้โห แล้วผมยอมพีชีพ แล้วเพื่อนยังไง โอ้โห เพื่อนจบเลยผม ติ๋มเกิน หมายถึงเพื่อนมาผมติ๋มเกิน ผมจะให้คิวสัก100 คิวสักหน่อย เพื่อนแม่งรีบจบเกิน ปลาไหลรีบตีป้อมเลยนะ ผมว่าเราน่าได้ที่1ที่2นะ คะแนน 8.9 ก็เกมนี้ถือว่าไปได้ด้วยดีนะ
ต้อนรับสู่ ROV
เรามาสู่เกมที่2กันแล้วนะครับผม ในการเล่น Volkath Roam ผมจะเล่นเฉพาะ Volkath ที่
ศัตรูไปด้วย
มันสามารถกดได้นะผม เป็นเกมที่ Volkath ไม่ได้แพ้ทางจัดๆนะ หรือว่าเป็นเกมที่ Volkath ชนะทางด้วย ผมจะเล่น รีวิวก่อนบวกก็จะเป็นรายการที่เล่น2เกมติดต่อกันนะผม ติดต่อกันติดๆเลยนะ เว้นแต่เราเจอตัวแก้ทางหรือแบบเราโดนทีมตรงข้ามแย่งตัวไปเล่น หรือโดนทีมเราแย่งตัวไปเล่น ผมต้องเล่นตัวอื่นนะ แต่เกมต่อไปเราก็ยังเล่นเป็น Volkath Roam อยู่นะ ก็ดีนะผม มันจะได้เป็นการที่แบบไม่ได้สร้างภาพนะ แบบถ้าผมเอาเกมที่ชนะมาให้คนดูได้เห็นทุกเกมเนี่ย คนดูอาจจะคิดว่ามันเล่นได้จริงๆนะผม ก็เลยหยิบมาเล่นได้ทุกเกมนะ ผมจะแบบเอาเกมสองเกมติดต่อกันนะ เกมนี้ผมกดได้นะ ผมไม่ได้เจอตัวแพ้ทางจัดๆนะ แต่จะมาดูว่าผมเล่นได้หรือเปล่า เฮ้ย แล้วผมจับมือว่าวไปทีวะ ยังไง แต่มี skill หนึ่งอยู่ เดี๋ยวตามด้วย skill สอง skill สองมาทันไหม เรียบร้อย EQ ไปดิ เปิดด้วย first blood นะ เกมเมื่อกี้เราโดน first blood เกมนี้เราเปิดด้วย first blood นะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับผม แต่เกมนี้ความยากคือทีมตรงข้าม carry เป็นเทลนะ ซึ่ง late game ค่อนข้างแรงมากนะ ผมโดน3นัดนี่คือผมร่วงนะ ลงมาไม่ทันนะผม ยังไงเทล ผมมีม้าอยู่นะ เฮ้ย สวยช็อตนี้ เรียบร้อย เก็บดีครับ1 kill 2 kill ไหม เรียบร้อย double kill ไปดีครับ จัด double kill ไปแล้ว3-0แล้วตอนนี้ อุ้ยยังไงอุ้ยปลาไหลจริงๆผมต้องไล่แบบ คิกซี่ก่อนนะ โอ้แล้วเขาได้ dark นะ แล้วตายได้ dark คุ้มเปล่า โอ้โหแล้วคิกซี่ถอยนะก็ผมจับมือไง จับมือเธอไง แต่เกมนี้ก็มีความยากอยู่นะ ยังไงเรียบร้อยไหม โอ้ยยังไงเทลโคตรแรง โอ้โหล่วงเลยผมนี่ขนาดต้นเกมนะผม ทีมเราไม่มีใครล้วงเทลนะเทลเหมือนจะเล่นได้ฟรีป่ะเล่นได้ฟรีจริงๆนะเกมนี้ แล้ว carry ยังไงโหบวกไปเลยเพื่อนปลาไหลฟินิกชนะอยู่แล้ว โอ้โหฟินิกผม เกมนี้เทลค่อนข้างเงินนำผมเลยนะผม 2,600 เทล 3,600 แล้วผมห่างกัน 1,100 เลยผมนี่ขนาดต้นเกมนะ late game น่าจะไม่ไหวเอานะผมเกมนี้ ค่อนข้างตึงกว่าเกมที่แล้วนะผมบอกไว้ก่อน โอ้โหเรียบร้อยเทลคิกซี่นี่ damage แรงเวอร์ผมตัวบางก็จริงนะ แม็กด้วยผมแม็กก็ damage แรงนะ เกมนี้เราเจอตัว damage จัดๆมากเลยนะ ผมบอกเลยว่ามากจัดๆนะ ผม late game น่าจะแทงให้ไม่ไหวนะผม วอลขาดดีหน่อยมันเช็คพุ่มได้ผม โอ้ยปลาไหล ยังไง เดี๋ยวผมรอจับมือเธอว่ะ เดี๋ยวผมให้บัตรจับมือนะ บัตรจับมือผมเป็นบัตรฟรีด้วยผมไม่ต้องเสียตังค์นะ ยินดีกับคนที่ได้ด้วยยิ่ง carry กับ mage ได้ไปนี่ค่อนข้างที่จะโชคดีนะให้บัตรจับมือเธอยังไง เพื่อนช่วยทีโหแล้วเทวนัทแรงมาก ดูเลือด ยังไงโอ้โหลงมาไม่ทันนะผม สงสัยผมต้องเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนี่ผมต้องรีบลงม้าแล้วผม แล้วไม่มีคนล้วง carry ด้วยไงซาต้ายังไง โอ้โหคิกซี่ไม่ตายอีก ทีมนั้นตึงจริงๆนะผมแม็กเหมือนจะออกเป็นของแท้งแล้วนะ แต่ก็ยังแรงอยู่นะแม็กออกของแท้งมันถึงด้วยแรงด้วยผม ยังไง ได้ไหมยินเทคกับปลาไหล แม็กยังไง โอ้โห โอ้โหแล้วปลาไหลยังแรงเลยผม เรียบร้อยผมเกมนี้เจอตัว damage จัดตังเขานำเราด้วยไง ยังไง ให้บัตรจับมือแล้วไม่ต้องให้บัตรจับมือแปลงม้าก่อนแล้ว ยังไงผมเรียบร้อย โอเกมนี้ยากจริงนะ ยังไงเทวนัทผมไม่มีหมาอ่ะโอ้โหเรียบร้อยหน้าแหกกันไป ขอหักเลยผม ทีมตรงข้ามจะมาป่วนฟ้านะครับ เฮ้ยยังไงให้บัตรจับมือเรียบร้อยสวยดิช็อตนี้ อะไรอย่าเข้ามาอะไรเข้าไปแล้ว อย่าฮู้ผมจะโดนเก็บเปล่าวะเนี่ยคุ้มหรือเปล่าที่มาแลกเนี่ย โอ้โหไม่ถึงอ่ะอ๋อเพื่อนไปไหนหมด โอ้โห ทิ้งผมได้ลง ให้บัตรจับมือ ให้บัตรจับมือเธอแต่เธอไม่เอาเธอเดินหนียังไง ต้องเจอสักหน่อยแล้ว เทลนั้นจะตายเทลนั้นจะแตกเอาหน่อย แล้วผมรอกด EQ ลาดนะ โอ้โหลาดไม่ถึงครับผม ปาเก็ต triple kill ผมแม็กเหมือนจะมาผมยอมตายนะ เรียบร้อย ป่าผม quad kill เปล่าวะ หลังจากที่แจกมานานนะ เอาหน่อยเพื่อนถ้าช็อตนี้แพ้นี่ผมกด report ป่าจริงๆนะ แม็กเขาไม่มี ulti ตัวทำอะไรไม่ค่อยได้ผม เรียบร้อยผม เก็บ4 kill ไปดิ หลังจากที่แจกมานาน ปลาไหลเอาเรื่องนะเกมนี้จริงๆเราไม่น่าแพ้เจอตัวขาตายเยอะ เรียบร้อยสวยจัดผมไม่ต้องเสียม้านะ ยังเหลือเทลอ่ะต้องเอาเทลนะ เราต้องเอาตัวที่รวยแล้วก็ damage เยอะก่อนนะ โอ้ยยังไงโอ้ยยังไงดูดเลือด เด้งเลือด ยังไงเทลยังไงต้องกดอุ้ยโห กด execute ไม่ทัน เกมนี้มันตึงจริงๆนะครับ ยังไงแม็กอย่าให้รอดได้โอ้โหเพื่อนรอดเฉย วิ่งเข้ามาชนในป้อมรอดเฉย วิ่งโซนไปก่อนนะ เราเล่นเป็นโลงผม ความเร็วมาก็ไม่ได้แย่ผมมันก็ถึงขั้นเร็วที่ว่าไล่ได้อยู่
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ยังไง แต่ผมไม่มีม้านะ ตีกันอยู่อ่ะ โอ้ยโคตรแรงเลย แต่ผมไม่มีม้า ยังไงเล่นดีไหม โอ้ยยังไงต้องแปลงม้าแล้วโอ้ย โอ้โหแตกผม ฉลามเลือกที่จะดันล่างผม โอ้ยยังไง 1-1 ว่ะ ฉลามน่าสู้ไม่ได้ว่ะอันนี้ออกของแท้งเกิน ต้องถอย แต่ล่อมาแล้วยังไง แต่แม็กออกของแท้งนี่คือแบบถึกจัดเลยนะ
ป้อมในของเรา
ไง
ถูกโจมตี
โอ้ยยังไงขึ้นมาไปที โอ้ยโดดลงมายังไง โอ้ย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 ใจเย็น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 เย็นใจเย็นเย็นโอ้โห
ถูกโจมตี
จะเล่นผมยังในป้อมเลยผมรู้ว่าเกมคุณนำอยู่ แต่การมาเล่นในป้อมอย่างนี้แบบมันดูหมิ่นผมมากเกินไปผมเป็นพระเจ้าตากเลยนะเว้ยกลับชาติมาเกิด พระเจ้าตากกลับชาติมาเกิดเป็น Volkath นะ ยังไง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เทวนัทจับมือไม่โดนต้องไปมาแล้วยาฮูยังไงโอ้โห เทลแม่งยังแรงครับผม ไม่แปลกที่เป็นคู่ปรับของ Volkath late game เอา Volkath ลงได้แบบง่ายๆเลยนะ ฉลามช็อตเมื่อกี้เก็บ triple kill แล้วมาอีกแล้วไง โอ้โหเรียบร้อย ยังไง ไฟนี้ได้เปรียบไหมล่ะ ขี่ม้าไล่ไปดิ ดูเลือดไปที เลือดเต็มแล้วไง ไม่โดน ถ้าจับโดนน่าจะได้อยู่ ต้องเอาดาอะไรช็อตนี้ ฝั่งเขาตายสองไม่น่าจะมีคนมาขัดนะ เพื่อนเอาดาดิเพื่อน รีบนำไปทำไมล่ะเพื่อน โอ้ my god เพื่อน แล้วจะดันไปทำไมวะนั้นไม่ถอยอ่ะ ถอยมาดาก็จบแล้วไหม โอ้เพื่อน มันจบแล้วเกมนี้ โอ้โห แล้วผมเกือบแตก ดีมีม้าอยู่มันอมตะอยู่ ขอพิมพ์แป้นพิมพ์อีสปอร์ตสักหน่อยเถอะ ไม่ไหวละ ผมพิมพ์ในคอมอาจจะพิมพ์ช้าหน่อยนะ ขอสาบแช่งนิดหน่อย เรียบร้อย สาบแช่งไปทีนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ยังไงขึ้นม้าไปที ตายไหม เอาให้ตายเพื่อน โอ้โหเรียบร้อย ยอมแลกป้อมเลยอ่ะ แต่เราได้ dark จะจบได้ไหมเกมนี้
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate ยังไม่พร้อม ช่วยด้วย
เพื่อนไม่รวมมาเพื่อน จบล่างก็ได้บอ โอ้แล้วฉลามรีบเข้าไปไหนวะผมแทงให้ก่อน ผมมาแล้วเพื่อนเข้าหน่อย แล้วผมเล่นสุดเลยนะ เพื่อนโอ้โหไปไหนกันหมด แล้วยังก็มากันอีก ไม่อย่างน้อยได้ป้อมสักป้อมก็ยังดีว่ะ ดีฝ่าไม่ได้อะไรเลย โอ้โหเสีย dark ฟรีเลย ได้ทีมตรงข้ามกันบ้านกันเก่งด้วยไง แพ้แล้วไม่เกมนี้ไม่นะ ใช้บัตรจับมือแบบฟรีๆยังไงเรียบร้อยโอ้โหลงมาไม่ทันถ้าลงได้ทันนี่ได้เทลนะผมบอกเลย เรียบร้อยหมดดง ไม่ โวขาดผม อุตส่าห์ชนะมาเกมหนึ่งแล้ว
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
จะแพ้อีกสักเกมก็ไม่เป็นไรเท่าทุน
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ก็สรุปไปเลยแล้วกัน เล่นได้ผม Volkath เนี่ย roam เล่นได้แต่ว่าถ้าเจอตัวที่มันไม่ได้แพ้ทางอย่างเช่นตัวจับหรือว่าตัวที่มัน stun เยอะๆอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะผมอย่างเช่นเกมนี้เราไม่ได้เจอตัวแพ้ทางเยอะนะ เพียงแต่ว่าทีมตรงข้ามเงินเขานำเรานะผม อีกอย่างผมกดโซโล่มาได้แหละค่อนข้างที่จะยากนะ คะแนน 6.9 ก็ไม่ได้แย่นะครับผมสำหรับการแพ้ในครั้งนี้ เราก็ช่วยทีมได้เยอะอยู่ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้านะครับ